สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามาดูลูกกุ้งนะคะ ที่เขาเพิ่งเกิด เพื่อนๆเห็นไหมคะที่เห็นเป็นจุดขาวๆยุบยิบยุบยิบนั่นน่ะ ลูกกุ้งทั้งนั้นเลย พอแสงแดดส่องมากระทบผิวน้ำเราก็ ถึงจะมองเห็นเขาอะค่ะ ถ้าไม่มีแสงส่อง เราจะมองไม่เห็น จริงๆแล้วมันมีอยู่เต็มบ่อ แต่ตรงไหนที่แสงแดดส่องถึงนะคะ เราก็จะเห็นเขา เยอะมาก อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงรวมเรานะ เลี้ยงปล่อยรวม เยอะมีอยู่ทั่วบ่อเลยค่ะ แต่ถ้า ตรงที่ไม่มีแสง ส่องผ่านมันจะมองไม่เห็นนะคะ ตรงนี้เป็นช่องแดดส่องพอดี เราถึงได้เห็นว่ามันมีลูกเด็กๆเกิดขึ้นมาเยอะ เยอะ เยอะเลยเยอะ โอ้โห นับหมื่นตัว นี่แค่กลุ่มเดียวนะ เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มค่ะ อยู่รวมกัน เต็มไปหมดเลย นี่เยอะมาก แต่มัน ค่ะ มันไม่มีแสงแดดส่อง มันมองไม่เห็น มีตรงนี้แดดส่องพอดี เยอะจริงๆค่ะ เพิ่งจะ ลงจากท้องแม่ได้ไม่กี่วัน บางตัวยังหงายอยู่เลย บางตัวก็คว่ำ บางตัวก็หงายนะคะ ลูกกุ้งเกิดใหม่จะหงายท้อง ยังไม่คว่ำ แต่พอเริ่มโตก็จะ เริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็จะคว่ำ อันนี้ก็ยังมีหงายหงายคว่ำคว่ำที ก็มีตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนี่เนาะ เยอะมาก เยอะมากมาก พี่ใหญ่อย่ากินน้องหมดนะ เราเลี้ยงรวมมาค่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะ เธอ อย่ามาจับน้องกินหมดนะ ยังไม่ได้แยกค่ะ ถ้าจะแยกกุ้งท้อง กุ้งแม่ลูกจะต้อง แยกตั้งแต่ตอนเขาท้อง อาจจะจับไปรวมๆกัน แต่บ่อนี้ไม่มีเวลาจับ ช่วงนี้ไม่มีเวลาเลยค่ะ ก็เลย ปล่อยไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตาม วัฏจักรของเขาเลย เห็นได้ชัดมาก นะบางตัวก็ตะแคงแล้วยังไม่คว่ำดี เยอะไหมคะ เยอะ เยอะเนาะ <laughs> อยากให้ เพื่อนๆ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วยตาตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่พอดีช่วงนี้ยังเตรียมความพร้อมไม่เสร็จสักทีค่ะ ไม่ค่อยมีเวลา พอดีทำงานหลายด้านก็เลย ช่วงนี้ได้เข้ามาแค่วันอาทิตย์วันเดียว พอมาเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะ เยอะมาก เห็นได้ชัดเจน เยอะมากๆเลย อันนี้เฉพาะช่วงที่แดดส่องถึงนะ ที่แดดส่องไม่ถึงอีก เราก็จะมองไม่เห็นน่ะ กล้องมันจับไม่ได้ บ่อใหญ่ค่ะ บ่อนี้บ่อใหญ่ บ่อรวม มีทุกไซส์ มีทุกไซส์ ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ เราจะศึกษาเขา จะดูว่ารุ่นนี้จะเหลือสักเท่าไหร่ แต่กุ้ง แม่เยอะ แม่ท้องเยอะมาก แม่ท้องเยอะ เดี๋ยวจะมาดู มาติดตามกันดู ต่อไปนะคะว่าเขาจะมี พัฒนาการ โอ้ย พูดผิดพูดถูกสงสัยจะหิวข้าวยังไม่ได้กิน พอมาถึงก็มาหาน้องก่อนเลยแหละ หนึ่งอาทิตย์เต็มๆอะค่ะ ได้เจอกันวันเดียว ข้าวปลาไม่สนใจแล้ว นี่มาเจอแบบนี้ก็ชื่นใจชื่นใจ เห็นไหม น้องๆเกิดขึ้นมาเต็มเลย ไอพี่ใหญ่อย่ากินน้องหมดนะ เนี่ย เยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาส่องอีกนะว่า เขาจะโตขึ้นมาอีกแค่ไหน อันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วันเนี้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ 18หรอ 18หรือ 19 18เนาะ เห็นไหมอ่ะ มันเยอะจน มันเพลินนะคะ ดูเพลินเลย ดูเพลินเลย อยากดูอีก เนี่ย เจ้าตัวใหญ่อะมากินน้องหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อาหารก็มีนะเธอ อาหารก็ให้ไม่ได้อดนะ อย่ากินน้องสิ ทำยังไงดีล่ะ เพียบเลยเพียบเลย นี่พวกเธอมาจับน้องกินใช่ไหมเนี่ย ยายปล่อยวนไปวนมาไม่ได้ห่างเลย โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ เหลือแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ แต่ก็เหลือค่ะ เพราะเด็กๆเยอะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะมาอัพ ให้ดูกันทุกอาทิตย์ ใครที่สนใจก็ติดตามแล้วกันค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้เจอกันทุกอาทิตย์ อยากรู้ว่าอาทิตย์หน้าเขาจะโตแค่ไหน เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่ค่ะ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ